หรั่งและโตวงซิลลี่ฟูลค่ะ เรียกได้ว่าเคยเป็นวงร็อกระดับตำนานเบอร์ต้นๆของเมืองไทย แต่แล้วซิลลี่ฟูลเองเนี่ยทำเอาแฟนๆช็อกโลกค่ะ เมื่อทางด้านของวีรชนศรัทธายิ่งนักร้องนำประกาศแยกทางกับวง ซึ่งกำลังรุ่งเลย จนกลายเป็นดราม่าใหญ่โตว่าเกิดอะไรขึ้น ตอบโต้กันอย่างดุเดือดค่ะ สมาชิกที่เหลือของวงซิลลี่ฟูลเองเนี่ยก็พยายามหาอย่างหนักในการที่จะหานักร้องคนใหม่มาถ่ายทอดเนื้อหาแทนโต และยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการเพลง ส่วนโตเองเนี่ยหันไปทำธุรกิจขายเนื้อและขายอาหารกับครอบครัว ล่าสุดปมบาดหมองได้ถูกคลี่คลายแล้วล่ะค่ะ เมื่อหรั่งซิลลี่ฟูลเอง หรือว่าหรั่งเทวฤทธิ์ศรีสุข มือเบสของวงได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งก็มีตอนหนึ่งเปิดใจถึงโตว่า ตั้งแต่ที่ไม่มีโตเนี่ย ตนก็เหมือนหมาที่ตัดหัว เดินกุกกุกกักกัก มีล้มบ้าง มีลุกบ้าง แต่วันนี้ตนขอเป็นอิสระขอไม่จองเวรกับโต ตนจะขอเลือกทางเดินใหม่ ทั้งหมดไม่จองเวรกัน สิ่งที่ต่างฝ่ายต่างทำต่อกันขออโหสิกรรมเลิกแล้วต่อกัน ตนเคยบอกว่าจะขอจองล้านจองผลาญโตทุกชาติ แต่วันนี้ขอถอนคำพูด ที่ทางวงซิลลี่ฟูลเองถือได้ว่าเป็นตำนานร็อกของไทย จากแต่ก่อนที่สมาชิกรวมตัวกันและออกอัลบั้มเล็กๆ แต่เป็นเพลงที่รู้จักกันในแวดวงอินดี้ของไทย มีเพลงดังอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลง เมื่อรักฉันเกิด จากนั้นทางวงเองก็แยกออกไปอยู่กับค่ายแกรมมี่ ออกอัลบั้มมาแต่ละครั้งเองมีเพลงที่ติดหูกันอย่างมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงจิ๊จ๊ะ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน เพลงนี้เกี่ยวกับความรักความคิดถึง ฟังดูง่ายๆ เป็นการพูดถึงความขี้หึงค่ะต่อมาหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันนั่นเองค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ